ว่าพญานาคค่ะ เป็น องค์
ผู้ที่มีทรัพย์มากที่สุด
ผู้ที่มีทรัพย์มหาศาล ถ้าเราจะมาขอทรัพย์ จาก ท่านมาขอท่านได้เลย
ใช่ใช่ สร้างใหญ่ขนาดนี้
อืม
บารมีต้องถึงนะครับ
ค่ะ มากค่ะ
แล้วสร้างเกี่ยวกับพญานาคนี้ถ้าบารมีไม่ได้
ไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะ ใช่
ปู่องค์นี้จะเป็นปู่ศรีสุโธ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นกายที่ตอนบำเพ็ญเพียรทำไมหลวงพี่ถึงสร้างขึ้นมาตรงนี้หลวงพี่บอกว่าเราไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังมากมายแต่ให้ดูว่าเราไปเห็นอะไรมา
ค่ะ ค่ะ อื
ที่ปู่พาไป
ม ก็คือในนิมิตของหลวงพี่ไปเห็นอะไรมา
ใช่ ใช่
ก็เลยมาสร้างให้เป็นเหมือนอย่างที่หลวงพี่ไปเห็นมาโอ้โหโห
ให้เห็นใช่ ใช่หลวงพี่บอกว่าถ้าในนั้นนะที่เราเห็นนะทรัพย์สมบัติอะถ้าเปรียบเสมือนนิ้วก้อย
ขนลุกเลย ค่ะ ค่ะ
เราเห็นได้แค่นี้
อ๋อค่ะ
ข้อเดียวเราทำได้แค่ข้อเดียว
ค่ะ
แต่อีกสามข้อเนี่ยเยอะมากกว่าสามมหาศาล
วันนี้เราก็อยู่ที่วัดมณีวงศ์นะคะเป็นวังพญานาคที่ใหญ่ที่สุดในโลก
ครับ
แล้วก็มีพญานาคเยอะที่สุดในโลกนะคะ มากกว่า หนึ่งพันสี่ร้อย องค์เลย แล้วก็วันนี้เราก็อยู่กับพี่ไกด์ที่จะมาให้ข้อมูลกับเราในวันนี้นะคะ
ครับ
ประวัติความเป็นมาของวัดนี้เป็นยังไงคะ
ในถ้ำนี้เราไม่ได้สร้างเพื่อให้ดูในเชิงแบบว่าเป็นพาณิชย์นะครับ
ค่ะ
สร้างเพื่อเป็นคำสอนทั้งหมด
อื
ถ้าเข้าไปข้างในแล้วจะรู้ว่าหลวงพี่จะให้เป็นคำสอนอย่างไรทำไมถึงมีพญานาคเยอะทำไมถึง
ม ค่ะ อืม
พญานาคกับพุทธศาสนาทำไมอยู่คู่กันอะไรอย่างเงี้ยครับจะมีทั้งคำสอนอยู่ในนั้นทั้งหมดครับ
ค่ะ แล้วก็วันนี้เราก็มีพิธีกรรับเชิญนะคะ เป็นน้องเมย์เมเดย์คนสวย เป็นเป็นลูกสาวคนสวยนี่เอง ไม่มีไวเลสอ่ะ เป็นไร อ่ะ ได้ยินไหม ได้ยินเนาะ อ๋อ โอเค
ถ้าเข้ามาที่นี่นะครับก็จะเป็นหลักคือเราต้องกลับมาไหว้พระก่อน พระองค์นี้ก็เพิ่งหล่อทำพิธีเททองหล่อขึ้นมาตอนแรกขุดพบแต่เศียรนะครับ
ค่ะอ๋อ
อายุเจ็ดร้อยปีครับเป็นพระฟ้าพลีลาประจำวันจันทร์
อืม อื ม ก็คือว่าขุดพบเศียรก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็ได้เศียรแล้วก็มาหล่อ
หล่อให้เต็มองค์ครับ
หล่อองค์ให้เต็มองค์อ๋อ
ใช่ครับ
เศียรนี้เจ็ดร้อยป
ก็คือแค่เศียรอย่างเดียว
ี
แค่เศียรกับมุพระโมลีก็ไม่มีนะครับ
อ๋อ แค่เศียรอย่างเดียว
เศียรอย่างเดียวครับ
อ๋อโห
อันนี้อยู่ที่
ขลังมากเลย
พิษณุโลกนะ
ค่ะ สาธุ ความยิ่งใหญ่ทั้งหมดนี้เริ่มจากองค์ปู่ศรีสุโธ
ใช่ครับ
องค์นี้ก่อนองค์แรก
ใช่
แล้วก็ต่อด้วยองค์ย่าศรีปทุมมา
ย่าใช่ครับที่เททองหล่อที่นี่
เททองหล่อที่นี่ อืม แล้วก็แบบเป็นสร้างสิ่งที่กำเนิดสิ่งที่ยิ่งใหญ่ตรงนี้ตามมา
ใช่ ใช่ใช่ครับการหล่อที่นี่จะมีแค่สององค์ที่หล่อขึ้นมาก่อนนะครับก็จะเป็นปู่ศรีสุโธนะครับแล้วก็ย่าศรีปทุมมาที่เป็นกายนาคครึ่งมนุษย์นะครับ
ค่ะ เป็นองค์แรกที่หล่อขึ้นมาของพญานาคทั้งหมดที่มากกว่า
ใช่ครับที่หล่อ
หนึ่งพันสี่ร้อย รูป องค์นี้หล่อขึ้นมาเป็นองค์แรกอ๋อ
ใช่ครับ ใช่ครับก็จะเป็นปู่ศรีสุโธครับพอหล่อปู่ศรีสุโธเสร็จก็วันรุ่งขึ้นหลวงพี่ก็เลยจุดธูปบอกปู่ปู่ถ้าอยากได้เมียมาอยู่ด้วย
ค่ะ ค่ะ
หาเจ้าภาพมาเองนะทำไมหลวงพี่บอกว่าให้หามารับเจ้าภาพเองเพราะว่า
อืม อืม
เททองหล่อครั้งหนึ่งสี่แสนนะครับ
อืม
มันเป็นความที่แบบเชื่อส่วนของผมด้วยแล้วก็หลายๆคนที่ยืนอยู่ตรงนั้น
ค่ะ อืม
พอพูดได้พอปักืธูปลงได้หนึ่งชั่วโมงครับ
อ ม ค่ะ
มีคนมาขอรับเจ้าภาพ
คือพอบอกปุ๊บหนึ่งชั่วโมงก็คือมีเจ้าภาพ
ใช่ มาขอรับหล่อองค์ย่า
มาขอรับเป็นความมหัศจรรย์ของ
ใช่ใช่
องค์ท่านจริงๆนะคะ
ใช่ถ้าใครที่มาแล้วยังดูชมแต่ภายนอกแต่ยังก็ไม่เท่าไหร่แต่ข้างในจะยิ่งกว่านี้
ใช่ เอาล่ะไปงั้นเราไปข้างในกันตื่นเต้นมาก
ครับเดี๋ยวเชิญข้างใน
แค่นี้ก็ตื่นเต้นแล้วเนาะ <laughs>
อันนี้ก็จะเป็นประตูประตูสองชั้น
ค่ะ
ครับประตูแรกก็คือประตูรัตนมณี
อ
บาดาลครับเข้าไปข้างในปุ๊บถ้าหันออกมาอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นอีกประตูนึง
ืม อ๋อ
เหมือนเป็นสองด้านบางคนเข้ามาอยู่ตรงนี้คือมีอีกมิติหนึ่งพอเดินผ่านประตูไปเป็นอีกมิติหนึ่ง
อืม อืม ที่เขาบอกว่าเป็นโลกคู่ขนาน
เชิญนะ ใช่ครับเชิญครับ
กับโลกมนุษย์ของเรา
อันนี้ก็จะเป็นพระประธานในถ้ำนี้ครับชื่อเต็มๆของท่านคือสมเด็จพระมหาจักรพรรดิชัยบาดาล
อืม
ก็ความหมายจะมีอยู่ที่ว่าสิบแปด สิบแปด ยี่สิบแปด สิบแปดนี่หมายถึงว่าเด็กอายุสิบแปดนะครับสิบแปดตัวที่สองนี่คือสิบแปดคนสิบแปดตัวที่สามนี่คือยี่สิบแปดวันในการสร้างเสร็จ
อืม ยี่สิบแปดวันเท่านั้น
ครับในองค์นี้ครับใช่ครับ
โอ้โห องค์ใหญ่มาก
ใช้เด็กอายุสิบแปด สิบแปดคนยี่สิบแปดวันครับ
สร้างเสร็จภายใน ยี่สิบแปด วันได้ยังไง
ใช่ ใช่ครับอย่างในนี้มี หนึ่งพันสี่ร้อย ตน
ค่ะ
ทั้งหมดแต่ว่าถามว่าครบหรือยังตอนนี้
ค่ะ
ช่างเราปั้นไปเรื่อยๆนะครับ
อ๋อ
ปั้นไปเรื่อยๆเพราะว่า อ่าทีมเจ้าภาพเนี่ยมันท่านใดที่แบบเป็นร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ยเขาก็จะร่วมเป็นเจ้าภาพไว้ตอนนี้เต็มจำนวนแล้ว
อืม อืม อืมอ๋อเหรอเราจะขอร่วมเป็นเจ้าภาพด้วย
เต็มจำนวนแล้วแต่ว่า
โอ้
ช่างอ่ะปั้นตามหลังเขาไม่ไม่ทันเพราะว่า
ค่ะ อ๋อ
งานของเรามันไม่ได้เป็นงานหล่อขึ้นมานะครับ
ค่ะ
มันเป็นงาน handmade ทั้งหมดเกตแต่ละเกตปั้นทีละเกตนะครับ
ค่ะอ๋อ โอ้
โซนหน้าพระเนี่ยก็จะมีขุนพลทั้งสิบพระองค์ก็จะมีขุนพลด้านนั้นเนี่ยครับสีทองทอง
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นขุนพลที่เฝ้าถ้ำทั้งหมดเหมือนกับเฝ้าสมบัติปกปักรักษาคอยคุมนาคบริวาร
อืม อืมตอนนี้เจ้าภาพเต็มแล้วเราไม่ได้เป็นเจ้าภาพแต่ว่าเราร่วมเป็นเจ้าภาพส่วนอื่น
อืม ครับ แต่ถามว่าร่วมบุญได้ไหมการสร้างบ้านเนี่ยเรามีจำนวนคนที่จะอยู่แล้วเรารู้แล้วว่าห้องอ่ะจะอยู่เท่าไหร่แต่ถ้ำเนี่ยซื้อปูนปั้นถ้ำซื้อนู่นนี่ยังไม่มี
เนาะ อ๋อ อ๋อ
เราสามารถร่วมบุญตรงนั้นได้ครับไม่ไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า
อ๋อ ต้องอ๋อ
สร้างองค์พญานาคอย่างเดียวครับ
อ๋อแล้วก็
ความสำคัญก็อยู่สร้างที่อยู่ให้เขา อย่างเงี้ยครับก็เป็นอย่างนั้น
อ๋อใช่
ในนี้จะเป็นสื่อเรียนรู้ที่ผมบอกก็คือจะเป็นสื่อเรียนรู้กับเกี่ยวกับพระเกจิอาจารย์ก็จะมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดรูปนะครับหนึ่งร้อยแปดรูปอยู่ในนี้ทั้งหมด
อ๋อ
รวมอยู่ในนี้เราก็จะเป็นสื่อเรียนรู้ว่าที่เมื่อกี้บอกว่าทำไมเดินที่นี่ต้องมีสติ
ค่ะ
พญานาคต่ำมากนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ระมัดระวังชนเกิดอุบัติเหตุได้
อ๋อ ค่ะ ค่ะอื
ครับมีเกิดอุบัติเหตุมีอะไรเกิดขึ้นได้หลายๆทางครับครับเดี๋ยวเดี๋ยวดูทางด้านนี้นาคดำแสงสีจันทรา
ม ค่ะ องค์ แสนสิริจันทรา
ใช่อันนี้จะเป็นนาคดำแสงสิริจันทรานะครับ
นี่แสนสิริจันทราที่ส่วนใหญ่ว่าท่านจะอยู่ในถ้ำ
ใช่ใช่
ในป่า
ใช่
แล้วก็อยู่ในน้ำเค็ม
พูดง่ายๆก็คือท่านจะเหมือนกับนักรบ
ใช
ใช่เป็นนาคที่เป็นนักรบนะและคู่บารมีของท่านนะ
่
องค์แสนสิริจันทานาคราช ท่านเป็นองค์พญานาคธิบดียอดนักรบ มีอาวุธประจำกายคือหอกศรีอนันเศรษฐ์ที่ได้รับประทานมาจากพญาอนันตนาคราช รูปร่างสง่างาม มีเมตตา เฉลียวฉลาด มีจิตใจที่เด็ดเดี่ยวห้าวหาญ แตกฉานทั้งวิชามนตราและศาสตราวุธ เป็นผู้ที่ไม่หวั่นต่อศัตรูใดๆทั้งสิ้น แม้แต่เหล่าครุฑ
ตามประวัติความเป็นมาอันนี้จะเป็นปู่อือลือ
อ๋อ ปู่อือลือ
ปู่อือลือกับย่าแก้วนะครับแก้วกัลยาป
แก้วกัลยา
ระวัติของท่านจริงๆแล้วท่านไม่ได้เป็นพญานาคนะ
ค่ะ อ่า ใช
ท่านเป็นกษัตริย์ปกครองเมืองภรรยาท่านเป็นนาค
่ ค่ะ
แต่ว่าเราพูดง่ายๆคือพ่อของภรรยาท่านเนี่ย
ค่ะ
ไม่ปลื้มที่ว่าเป็น
เป็นมนุษย์ค่ะ
มนุษย์นะครับ ท่านก็เลย ขึ้นมาล้อมเมืองไว้แล้วก็ใส่ใส่ให้ท่านเป็นนาค
อื ม อ่า เหมือนโดนคำสาปให้กลายเป็นนาค
ใช่ ใช่ให้ปกครองเมืองท่าน
ตอนนี้ทุกวันนี้คนก็ไปกราบไหว้กันที่บึงกาฬเยอะอ่า
ถูกต้องครับอันนั้นก็คือปู่อือนะครับอันนี้เราก็จะมีในลักษณะท่าทางที่เป็น
ปู่อือ ก็จะเป็นเจ็ดเสียน
ทางด้านนู้น ใช่แล้วแต่ว่าท่านจะเป็นกี่เสียนอยู่ที่ว่าบารมีของท่านท่านสามารถมีทั้งเสียนเดียวและและหลายๆเสียนแต่อยู่ที่ว่า
ค่ะ อ๋อ
ณตอนนั้นที่ถ้าเป็นการต่อสู้ก็อยู่ที่ว่าจะใช้
ค่ะ
เก้าเสียนเพื่อจะปกปักรักษาอะไรแค่นั้นเองครับ
อ๋อ เป็นอย่างนี้นี่เอง เออ แล้วก็แบบงงว่า เอ๊ะ ทำไมมี เอ่อ
เก้าเสียนเจ็ดเสียนหนึ่งเสียน
เก้าเสียนเจ็ดเสียน ห้าเสียน หนึ่งเสียนอ๋อ
ใช่ครับ
อย่างนี้นี่เอง
อันนี้คือประวัติของท่านก็คือผู้ที่สร้างนครวัดนครธมเหมือนกับคู่เมื่อกี้นี้ปู่อือลือ
ค่ะ
คือภรรยาท่านเป็นนาคจึงถูกสาป
มิน่าล่ะ วัดที่ทางกัมพูชาก็จะมีพญานาคอยู่เหมือนกัน
นาคถ้าพูดง่ายๆเหมือนแต่ก่อนมันเป็นนาคเขมร
ค่ะ ท่านสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่มากเลยนะ นครวัดเนี่ยเป็นวัดที่ใหญ่ที่สุดในโลก คือใหญ่มาก
ใช่
ไม่ใช่วัดนะ คือเป็นเมืองเมืองหนึ่งเลย
เป็นเมืองครับ
แต่ทริปหน้าต้องไปกัน
จะเป็นปู่สุวรรณนาคราชนะครับและแม่ย่าแก้วคำกองการยกปู่กับย่าเนี่ยพวกผมมันจะมีทีมงานที่จะต้องยกก็คือมีน้องๆทั้งหมดเจ็ดคนรวมทั้งผมเป็นแปด
อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
พี่คิดดูว่ายกแท่นเนี่ยแต่ละแท่นเนี่ยมันยากแล้วพอเป็นทองเหลืองหนักมาก
อืม ค่ะ
ผมยก
อืม
ปู่ขึ้นปุ๊บทำยังไงก็ยกย่าไม่ได้ พอยกขึ้นไปปุ๊บต้องคล้องแขนทันที
อืม อืม
ทำยังไงก็ยกไม่ได้ยกขึ้นแท่ไหนก็ยกไม่ได้
อืม
ผมเลยโทรไปบอกอ่าเจ้าภาพ
ค่ะอืม
คนที่เป็นเจ้าภาพหล่อพี่ช่วยจุดธูปบอกย่าหน่อย ตอนนี้ยกเท่าไหร่ก็ยกไม่ได้
อ๋อ ค่ะ
พี่ช่วยหน่อยแกก็บอกอ่ะงั้นเดี๋ยวพี่จะจุดธูปบอกให้นะตอนนี้เลยนะเองรอก่อน
อืม ค่ะอืม
พอจุดธูปบอกปุ๊บนี่เชื่อไหมว่าความอัศจรรย์ตรงที่ว่ายกขึ้นแล้วก็การวางไม่ชนมุมไหนเลย
อ
ลงบล็อกได้เลย
ืม
การยกคล้องเนี่ยยากมากนะ
ค่ะ
ยกแล้วคล้องมือไม่งั้นต้องยกพร้อมกัน
ใช่อ่า
คล้องกันตั้งแต่ข้างล่างแล้วยกพร้อมกันขึ้น
แต่ยกพร้อมกันก็ไม่ได้อีก
แต่ถามว่ายกพร้อมกันอันนี้ปั้นก่อนนะครับ
อ๋อ อ๋อ
ปั้นก่อนก่อนที่จะยกขึ้นความยากมาก
อ๋อ
จริงๆแล้วความบังเอิญมันไม่มีนะ
ใช่
โลกนี้มันไม่ได้ความบังเอิญมีแต่ว่า
ใช่
ทุกสิ่งทุกอย่างท่านขีดเส้นไว้
ใช่
ในความเชื่อส่วนผมนะ
เนาะ ใช่ค่ะ
ผมว่าไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่เหมือนกับทุกอย่างมันเดินขีดเส้นไว้ละ
จริง ค่ะ
อยู่ที่ว่าเราเดินตามถ้าเราแหกไปปุ๊บทุกอย่างมันก็จะเกิดแต่สิ่งที่ไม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 ่พึงประสงค์ที่ว่าเราทำไว้
อืม อืม
พญาวาสุกี วัดเราเนี่ยมีเหมือนกันทางด้านหน้าวัดเข้ามาปุ๊บเห็นประตูซุ้มวัดปุ๊บเข้ามาปุ๊บขวามือจะเป็นเกษียณสมุทรทันที
อืม อืม
เกษียณสมุทรหมุนแกนโลกเปลี่ยนดวงชะตาเปลี่ยนอะไรเหยียบโลกที่มียักษ์จับหางนาคยักษ์นั้นอาจจะเป็นท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อ อ๋อใช่ใช่
องค์ท้าวเวสที่ดึงแล้วก็จะมีตัวท่านพันเป็นเกษียณสมุทร
ค่ะ อืม ค่ะ
อันนี้จะเป็นปู่พันตสีนะครับปู่พันตสีและคู่บารมีของท่านก็คือพระนางศรี
อ๋อ พระนางสิริ
หาสิริมายา
มายานาคินีเทวี
ใช่ครับนาคินี ทำมาเป็นเททองหมดนะครับเททองเหลืองหมดแล้วก็ต้องมาแปะทองคำแท้อีกทีหนึ่งในนี้จะมีกษัตริย์ของนาคทั้งหมดสิบห้าคู่
ค่ะ พญาศรีสัตตเทวานาคราชนี่เพิ่งได้เคยได้ยินชื่อพระองค์นี้นะคะพันตสี
ใช่ พันตสีพันตสีครับอยู่ทาง
พันตสีเทวานาคราช
ถ้าถ้าดูแล้วก็อยู่ทางใต้ทางทิศใต้
อ๋อ
ที่นี่สำคัญที่เป็นถ้ำปู่แล้วแต่ที่นี่จะเป็นถ้าพูดกันง่ายๆว่าคือท้าววิรุณปักโข
ค่ะอ่าองค์กษัตริย์ที่ใหญ่ที่ใช่
คือ กษัตริย์เหนือกษัตริย์ ที่ใหญ่ที่สุดปกครองครับ
โอ้
อันนี้จะเป็นท้าววิรุณ
โอ้โหสาธุอุ้ยขนลุกขนลุกเลยอ่ะทุกคน
ครับ
อืม
อันนี้จะเป็นท้าววิรุณปักโขและแม่ย่านพเกศนะครับ
สวยงามมาก
เป็นหนึ่งในสี่จตุโลกบาลทั้งสี่ที่ดูแลทั้งหมด
พญานาคมีทั้งหมดสี่ตระกูลเก้าสายใช่ไหมคะพระวิวิรุณปักโขก็จะเป็นองค์สูงสุด
ใช่ ใช่ ที่ปกปักรักษานาคทั้งสี่ตระกูลครับ
เหนือกษัตริย์เหนือสี่ตระกูลนี้ก็เป็นองค์วิรุณปักวิรูปักโข
ใช่ ใช่ก็คือ ใช่ครับ
อื
ถ้าจะคือประมาณว่าท่านก็ดูแลพญานาคทั้งหมด
ม
ไม่ว่าจะมีอะไรก็คือขึ้นตรงที่ท่านทั้งหมด
อืม
อันนี้จะเป็นองค์ปู่มุจลิน องค์ปู่มุจลินที่
อื ม
เวลาฝนตกอะไรที่แผ่พังพานกันพระพุทธเจ้า
ใช่ที่ปกป้องพระพุทธเจ้าอยู่แล้วก็
ใช่ ใช่ ตั้งแต่ ที่ขึ้นมาขอบวช
ค่ะ
แล้วว่าบวชไม่ได้เพราะว่าไม่ได้เป็นมนุษย์
อ๋อ อ๋อ
ที่เด็กๆเคยดู
ค่ะ
ละครดู YouTube ดูในการ์ตูนว่านาคปกเกิดขึ้นยังไงทำไมมีพญานาค
ค่ะ ค่ะ
เกิดขึ้นมาทำไมพระพุทธเจ้านั่งแล้วมีนาคปกประมาณนั้นเลย
อ่าก็เป็นความแบบเลื่อมใสในพระพุทธศาสนาแม้ตัวท่านเองบวชไม่ได้ก็ขอให้ได้มีชื่อใน
ใช่ ในส่วนหนึ่ง
ในส่วนหนึ่งของพระพุทธศาสนา
ใช่ ใช่
อ๋อก็เป็นองค์ปู่มุจลินนี่เองนะ
ใช่ปู่มุจลินนคราชครับ
อืมสาธุ
กายท่านจะเป็นลักษณะแบบนี้การมาที่นี่ถ้าเข้าไม่ถึงทรัพย์สมบัติ
ค่ะ
ถือว่ามาไม่ถึง
อ่าเพราะว่าพญานาคอ่ะเป็น
ผู้ที่มีทรัพย์มากที่สุด
องค์ ผู้ที่มีทรัพย์มหาศาลถ้าเราจะมาขอทรัพย์จากท่านมาขอท่านได้เลย
ใช่ใช่สร้างใหญ่ขนาดนี้บารมีต้องถึงนะครับแล้วสร้างเกี่ยวกับพญานาคนี้ถ้าบารมีไม่ได้
อืม ค่ะ มากค่ะ ไม่ได้
ไปไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ค่ะใช่เหลืองอร่ามมาก
ปู่องค์นี้จะเป็นปู่ศรีสุโธ
ค่ะ ค่ะ
ที่เป็นกายที่ตอนบำเพ็ญเพียร
อ๋อ
บำเพ็ญเพียร ทำไมหลวงพี่ถึงสร้างขึ้นมาตรงนี้หลวงพี่บอกว่าเราไม่ได้เล่าอะไรให้ฟังมากมายแต่ให้ดูว่าเราไปเห็นอะไรมา
ค่ะ ค่ะ อื
ที่ปู่พาไป
ม ก็คือในนิมิตของหลวงพี่ไปเห็นอะไรมาก็เลยมาสร้างให้เป็นเหมือนอย่างที่หลวงพี่ไปเห็นมาโอ้โห
ใช่ ใช่ ให้เห็นใช่ ใช่หลวงพี่บอกว่าถ้าในนั้นนะที่เราเห็นน่ะทรัพย์สมบัติอ่ะถ้าเปรียบเสมือนนิ้วก้อย
โห ขนลุกเลย ค่ะ ค่ะ
เราเห็นได้แค่นี้ข้อเดียวเราทำได้แค่ข้อเดียวแต่อีกสามข้อเนี่ยเยอะมากกว่าสามมหาศาล
อ๋อ ค่ะ ค่ะอืม
เรามี ปัจจัยได้แค่นี้
ก็คือปู่พาไปดู
ใช่ครับ
ทรัพย์สมบัติของปู่มาที่เห็นมาเท่านิ้วก้อยแต่แต่สร้างได้เท่านี้อืม ก็ก็จินตนาการดูว่าหลวงพี่ไปเห็นอะไรมาบ้าง แล้ววันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ธรนะคะที่เป็นไกด์ช่วยแนะนำแล้วก็ให้ความรู้เราในการเข้ามาชมวังพญานาคที่นี้ต้องขอบคุณพี่ธรมากๆเลยแล้วก็ถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสนะคะ
ครับขอบคุณมากครับ
มาที่จังหวัดนครนายกหรือว่ามาเที่ยวก็อยู่ใกล้ๆกับกรุงเทพนี่เองนะสวยงามมากคือ
ครับ
สวยมากจริงๆค่ะ
เนาะเอาจริงๆแบบไม่เคยเห็นที่ไหนแบบสวยที่นี่สวยที่สุดในประเทศไทย
ใช่ค่ะใช่ ซึ่งใกล้กรุงเทพมากด้วย
ใช่
แป๊บเดียว
ใกล้กรุงเทพด้วย แล้วก็ถ้าหากว่าใครได้มานะคะ ทุกบุญที่ได้ร่วมบุญกับที่นี่ทุกจุดเลยนะ อันเนี้ยทางวัดน่ะได้ช่วยกับโรงพยาบาล โรงเรียน แล้วก็ผู้พิการ แล้วก็ผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นเนี่ยบุญที่ร่วมทำบุญทุกจุดนะคะ ไปถึงผู้ที่ต้องการจริงๆ ทุกท่านจะได้บุญได้ร่วมทำบุญกับวัด แล้วก็ได้ร่วมทำบุญกับหลวงพี่ด้วย
ครับก็ขออนุโมทนาเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ถ้าสื่อนี้ที่เรียกให้มีใครเข้ามาก็ขอให้รายการนี้นะครับปังๆเฮงๆเนาะสาธุครับขอบคุณมากๆครับ
ค่ะ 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 ค่ะ